เว้ย หัวหยุงหัวหยอง <laughs> ไป
อุ้ยหนูยังไม่หวีผม
กินข้าวกันก่อน
เขามีร่มให้บริการด้วยครับ
เขามีร่มด้วยไม่ถือหรอก วันนี้เราจะไปงานกันที่พังโคนนะคะ มีเด็กน้อยไม่อยากกลับไปเรียนด้วยแหละ
หนึ่งอัตรา
ไปอีกกี่งานนะลูก วันนี้หนึ่ง
สามสี่งาน
สอง สาม สี่ ห้างานใช่ไหม
ว้าว มีหมอกด้วย
น่าจะสาม
บ้าสามจังใด
อ๋อกันหนึ่งมื้อนี้
เอาก่อนสิกลับไปเรียนแหมนับจนฮอดวันที่เก้าพู้นแหม ว้าว คือคักแท้อันนี้ เฮ้ย ใบอันนี้คืองามแท้ ดอกม่วงๆนี่
หนูนับเมื่อวานได้สี่
สวย บ่ เดินเดิน โอ้โห มีหมอกมีไอน้ำ โอ้ ที่เขาให้กางร่มนี่บ่ได้กันแดดเดะกันน้ำ <laughs> เปียกหมดแล้ว ไปพี่น้องไป
ไม่ต้องอาบน้ำ
ก็จะไปส่งน้องกลับบ้านวันที่สิบ <laughs> กลับไปเรียนไปทำหน้าที่ตัวเองก่อน
แม่แม่แนนลง ลงจากกรุงเทพก็จะได้
อ่า แม่กลับมาจากกรุงเทพหนูก็จะได้มางานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ขอนแก่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นหนูรอที่นี่ เดี๋ยวแม่ไปกรุงเทพกลับมาก็เจอกัน <laughs> ไป。